สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะมา,ารีวิวการใช้งานนะครับเครื่องยิงตะป,ปู F 5 0นะครับของแว l ์ลูนะครับยี่ห้อแวลูซึ่งตัวนี้ครับจะอยู่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ1.4กิโลกรัมนะครับเหมาะสำหรับการยิงไม้กรอบรูปไม้อัดไม้พาเลทงานเฟอร์นิเจอร์ต่ตางๆนะครับก็ตัวนี้นะครับสามารถใช้ลูกตะป,ปูได้ตั้งแต่ สิบมิลสิบห้ามิลมิลจนถึงห้ามิลนะครับซึ่งผมจะเอาตัวตะปูตัว50ามิลมาใช้งานด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับเราจะต้องใส่น้ํามันลงไปก่อนนะครับเพื่อให้ตัวน้ำเพื่อให้น้ํามันเนี่ยไปหล่อเลี้ยงข้างในของตัวเครื่องให้เครื่องทํางานได้ไม่ติดขัดอายุการใช้งานยาวขึ้นนะครับเนี่ยครับหยอดลงไปประมาณประมาณ2หยอดเออสหยดนะครับครับแล้วก็ ใส่ตัวคอปเปอร์เข้าไปนะครับอโอเคแล้วก็เปิดล้างตะปูครับใส่เข้าไปปิดเข้าไปครับต่อ,อไปครับจะมาะทดสอบการยิงนะครับอันนี้นะครับผมใช้ไม้สองอานประกบกันแล้วก็ยิงลงไป นี่ครับจมทุกนั้นนะครับโอเคนะครับก็อุปกรณ์ที่มากับตัวก่อนนะครับก็จะมีแมนนวดนะครับแล้วก็ประแจแอลหกเหลี่ยม2ชิ้นนะครับแล้วก็ลิ้นลิ้นสำหรับตัวไอ้ผ้าสิบนะครับชุดโอลิงนะครับก็จะมีแล้วก็จะมีน้ำมันแถมมาด้วยนะครับในกล่องนะครับโอเค ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนาย